ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ หนูนัทถ้วยแกงออนไลน์ by สลิดโคจันเนาะ แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราเจอกัน2แบบในท้องตลาดตอนนี้นะคะ ก็จะมีแบบนี้ นี่กระเทียมไทย กระเทียมไทยนะ กระเทียมกลีบเล็กนะคะนะ อันนี้ก็คือกระเทียมที่ปลูกในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะคะ จะให้ความหอม ถ้าเกิดเป็นรุ่นของ คนโบราณเนาะ เขาก็จะเป็นกระจุกกระจุกใช่ป่ะคะ ที่เขาซื้อมาแล้วก็จะแขวนไว้ค่ะ แขวนไว้คู่กับหอมใช่ป่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบนึง แต่ว่าด้วยวิถีปัจจุบันนะคะ เขาก็จะแกะมาให้เป็นแบบนี้แล้วนะ วิธีการเลือก กระเทียม อันนี้กระเทียมจีนนะ กระเทียมมันจะเป็นแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือ กระเทียมจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีนพม่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกระเทียมจากต่างประเทศกับกระเทียมไทยคือปลูกในพื้นที่ของเราเองนะคะ ความหอมของสองแบบนี้จะต่างกัน อันนี้เพื่อนๆเห็นไหม นะ กระเทียมจีนจะหัวใหญ่หน่อย แต่ว่าเลือก ลักษณะการเลือกมาทำอาหารเราจะเลือกเป็นกระเทียมไทยมากกว่า อันนี้คือเราใช้ทานเองเนาะ เราใช้กินเองก็จะเป็นอันนี้นะคะนะ ก็วันนี้จะมา แลกเปลี่ยน 10 ประโยชน์ของกระเทียมนะคะ 10 ประโยชน์ของกระเทียม อันแรกคือ เรื่องของการลดการอักเสบ อันนี้ชูเลย ลดการอักเสบ ป้องกันเรื่องของเชื้อรานะคะนะ เขาบอกว่ากระเทียมเนี่ย ถ้า เราเอาไปใช้เรื่องของลดการอักเสบเรื่องของสิวอะค่ะ ก็จะเป็นลักษณะการฝานได้เลย ฝานเป็นชิ้นเล็ก เป็นชิ้นบางๆ แปะไว้ที่สิวอะนะ อันนี้คือลดการอักเสบโดยธรรมชาติ แต่เราต้องไม่เพิ่มการอักเสบด้วยการปนเปื้อนกระเทียมด้วยอย่างอื่นนะ ต้องทำความสะอาดก่อน ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็เลือกสิ่งที่ เมื่อเรารับประโยชน์ใช่ป่ะคะ เราก็ต้องรู้ส่วนของความเสี่ยงที่จะเกิดโทษด้วยเนาะ เสี่ยงที่จะเกิดโทษก็คือสารเขาเรียกอะไรกระเทียมมันจะเป็นแห้งใช่ไหม มันจะมีรา มันจะขึ้นราเรื่องของเรื่อง มันจะมีสารอะฟลาท็อกซินตรงนี้คือ ล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ ถ้าเลือกได้ก็อย่าไปเลือก ที่มันมีราเนาะ เอามาใช้เพราะว่าเก็บได้นาน แล้วก็แลกเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือวิธีการเก็บกระเทียมนะคะ สำหรับคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่ากระเทียมเป็นกระจุกที่เราเห็นห้อยไว้ในเตาในครัวค่ะนะ ลองกลับไปโฟกัส ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เขายังซื้อกระเทียมจุกใช้อะนะกระเทียมจุกจะเก็บได้นานแล้วเขาจะเอาไว้ แถวแถวเตาอะที่เราทำกับข้าวนะแบบไม่ให้น้ำมันกระเด็นด้วยนะเพราะว่าเขาต้องการไอจากการทำกับข้าวไอความร้อนนะคะลด ทำให้มันแห้งหรือไม่ก็พื้นที่ที่มีลมระบายได้ดีอันนี้คือวิธีการเก็บกระเทียมจุกที่ใช้ได้นานนะคะถ้าเกิดแบบนี้เราก็ทำยังไงให้มันไม่ชื้น นะให้มันไม่ชื้นอาจจะใส่ในภาชนะที่แบบ มีลมไหลผ่านสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ข้อที่หนึ่งคือเรื่องของการลดการอักเสบใช่ไหมคะลดการอักเสบสิวอันที่สองก็คือลดกลิ่นเท้าเอามาใครมีกลิ่นเท้าบ้างกลิ่นเท้านะคะจะเป็นลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่จะอาบด้วยการเล่นกีฬาจะอาบด้วยธรรมชาติของอะไรของแต่ละคนก็แล้วแต่นะวิธีการแก้มาดูเลย ก็คือใช้น้ำอุ่น เขาเรียกนะบดกระเทียมตำนั่นแหละตำกระเทียมใส่เข้าไปแล้วแช่เอาเท้าแช่ในน้ำอุ่นนะคะแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วลองดูกลิ่นตรงนี้จะดีขึ้นนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของการลดอาการผมร่วงนะคะส่วนของผมร่วงนี้ในกระเทียมอะค่ะมันจะมีสารอะซิลินหรือว่าและเขาบอกอะซิลินกับซัลเฟอร์สองตัวประกอบนี้จะทำให้ เพิ่ม มันมีสูงนะคะมีอะซิลินกับซัลเฟอร์สูงอะซิลินกับซัลเฟอร์ตัวนี้จะช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมเรานะใครมีปัญหานี้ใช้แบบนี้ได้ก็คือเอาเขาเรียกไงนะ เหมือนเอาไปผสมกับ อะไรของเราอะที่เป็นเอาไปเอาสารตำๆแล้วก็ไปใช้ปนกับซีรั่มของเราอะเนาะที่หรือว่าไอ้น้ำมันใส่ผมอะไรพวกนี้ค่ะแต่หมักอยู่กับบ้านเนาะเพราะกลิ่นมันอาจจะแรงนิดนึงนะคะอีกอันนึงคือเรื่องของการ ลดความอ้วน จากการทดลองนะคะจากการวิจัยต้องใช้ว่าจากการวิจัยนัดอ่านมาจากการวิจัยนะเขาบอกว่า หนูเนี่ยหนูที่ทำการทดลองนะคะ ให้หนูเนี่ยกินกระเทียมนะผลปรากฏว่าหนูเนี่ย มีการลดลงของไขมันและก็น้ำหนักตัว ตรงนี้ใครสนใจเอาไปปรับใช้ได้เราเป็นลักษณะ ไปเติมเป็นบางมื้อค่ะเช่น พริกแกงได้มีส่วนผสมของกระเทียมเมนูอะไรอีกล่ะเราครีเอทีฟเมนูเราเองได้เลยกะเพรา มีกระเทียมไหมมีกระเทียมแล้วก็อะไรอีกล่ะ ทุกอย่างอะค่ะขอให้มันเติมเข้าไปในส่วนต่างๆของอาหารเราเมนูอาหารบางวันนี้ฉันไม่มีแกงกินหรอกฉันไม่ได้กินแกงฉันก็เป็นอาจจะเป็นไข่ดาวที่มันมีเขาเรียกนะน้ำปลาพริกค่ะใส่กระเทียมใส่หอมอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือเครื่องสมุนไพรที่ไปเสริมภูมิคุ้มกันอันนี้ประโยชน์อีกอย่างนึงคือเสริมภูมิคุ้มกันกับร่างกายถูกไหมคะอันนี้ได้เลยเติมไปในชีวิตประจำวันเราเลยนะอันนี้แล้วก็อีกอันนึงที่เขาเรียกนะ ส่วนประกอบของกระเทียมอะค่ะจะมีฤทธิ์เรื่องของการต้านอนุมูลอิสระกระตุ้นการไหลเวียนนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวเรื่องของ การใช้ยาละลายริ่มเลือด ตรงนี้ก็คือไม่ควรบริโภคเยอะเกินไปนะ ก็คือเติมเติมปนๆไปกับอาหารนิดนึงได้ แต่ว่ากินเป็นกิจวัตรกินเป็น เหมือนซื้อกระเทียมแคปซูลอะไรเงี้ยค่ะมากินอาจจะต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกล็ดเลือดเรามีค่าเกล็ดเลือดเราผิดปกติไปก็ได้ โดยเฉพาะคนที่ใช้ยาละลายริ่มเลือดนะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ กระตุ้นการไหลเวียนตรงนี้ช่วยเรื่องของการเคล็ดขัดยอกได้ด้วยนะคะ คนที่มีเขาเรียกนะข้อเท้าเคล็ดอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ประกบได้กระตุ้นการไหลเวียนเลือด อันนี้มาเราไม่ค่อยได้รู้นะสำหรับคนปัจจุบัน แล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือเรื่องนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยคือการ เขาเรียกอะไรนะดูดเสี้ยนอะดูดเสี้ยนที่มันตำเท้าเราเสี้ยนจากอะไรก็แล้วแต่จาก น้ำจากไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าการฝานกระเทียม แล้วแปะไปบนเสี้ยน มันจะสามารถทำให้เสี้ยนออกมาเองได้ ไม่เชื่อไปลองดูนะคะของใคร ถ้ามีเหตุการณ์เสี้ยนตำทดลองนะงั้นก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ